ระหว่างทางที่ผ่านมาก็เรียนร้องเพลงเพิ่มเติมมาอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็เพลงนี้ก็จะมีพัฒนาการมากขึ้นค่ะ
จากกระแสที่แบบตอนออกเพลงแบบว่า
แม้จะถูกมองว่าเป็นนักร้องที่ร้องสดแล้วเสียงหลงเสียงเพี้ยน แต่สำหรับนักร้องนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณวงขจรไกล ไม่เคยท้อกับเสียงวิจารณ์ค่ะ เธอบอกว่าย้อนดูผลงานของตัวเองทุกครั้งก็มีเห็นตรงกับชาวเน็ตนะคะ บางงานเนี่ยต้องยอมรับเลย ควบคุมเสียงได้ไม่ดีพอค่ะ ก็ต้องฝึกให้มากขึ้นนะคะ พอถามว่าจะเดินหน้าต่อหรือว่าพอแค่นี้สำหรับเส้นทางนักร้องอาชีพ สาวปรางเนี่ยบอกว่าไม่หยุดแน่นอนค่ะต่อจากนี้จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอีก ให้สมกับคำว่านักร้อง คือร้องสดแล้วเสียงต้องดีนะคะ คนฟังเนี่ยต้องมีความสุขค่ะ หลังจากนี้เตรียมออกผลงานเพลงซิงเกิลที่สามแล้ว ซึ่งเธอมั่นใจค่ะ ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการด้านการร้องเพลงของเธอ เพราะว่าทุกคำติชมที่เข้ามาปรางจะนำไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอีกค่ะ
จริงๆมันก็มีหลายรูปแบบค่ะไม่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าช่วงก่อนหน้านี้หรอกจริงๆทุกการทำงานของปรางที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการมันก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างงี้เข้ามาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วค่ะก็จริงๆมันก็คือการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกเขวบ้างไหมเอ้ยท้อจัง
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ถ้าไม่งั้นก็คงไม่พัฒนาตัวเองแล้วทำมาเรื่อยๆปังว่าทุกอย่างมันเป็นงานศิลปะที่ที่เราเองก็พร้อมจะสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆพร้อมที่จะแบบ พัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตรงนี้มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยการที่มีคนมาคอมเมนต์อ่ะอืม
แสดงว่าแง่มุมเราก็คือว่าเราอยู่เป็นคนสาธารณะแล้ว
ใช่ปังอยู่ในวงการมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะปังว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะมาบั่นทอนเราแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจมากกว่าแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในฐานะนักแสดงหรือว่านักร้องก็ตาม
นิทานความรักของเธอ และฉัน ที่เคยวาดฝันให้เป็นดังใจ
เดี๋ยวนี้นะคะ กระแสเพลงฮิตเพลงดังเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาพร้อมท่าเต้นสนุกๆค่ะ เป็น challenge นะคะที่บนโลกโซเชียลชาวเน็ตเขาก็ขยันเล่นกันถ้ามันดังมันเปรี้ยงเนี่ยไวรัลได้ก็จะยิ่งดี ทีนี้ถามว่าเพลงต่อไปจะมาแนวนี้ด้วยไหม skill การเต้นพร้อมหรือเปล่า ไปฟังสาวปรางตอบดีกว่าค่ะ
อย่างตอนนี้คือฮิตมากถ้ามีท่าเต้นด้วยนะใน TikTok จะได้ตาม
ใช่ก็พยายามพัฒนาให้มันเหมาะสมกับเราเนี่ยแหละค่ะอืม
เต้นนี่คือได้ไหม
เต้นได้ค่ะเต้นได้แต่ว่าก็ต้องรอเพลงที่เหมาะสมด้วยเพลงนี้ยังไม่ใช่เพลงเร็วค่ะ
สำหรับแฟนๆของนักร้องสาวนะคะ ที่คิดว่าซิงเกิลที่สามเนี่ยเจ้าตัวจะต้องปล่อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์แน่นอน อันนี้สวนกระแสค่ะ สาวปรางเผยว่าเพลงชิ้นต่อไปนั้น ทุกคนจะได้ฟังกันแต่เป็นหลังเทศกาลสงกรานต์นะคะ แม้อยู่ในวงการมามากกว่า สิบ ปี แต่สำหรับปรางแล้วเนี่ยเธอมองว่าตัวเองยังเป็นนักร้องหน้าใหม่อยู่ และอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เธอบนเส้นทางนี้ด้วยค่ะ